ครับผม เสน่ห์มือเทพ สิพาพี่พน้องมาเที่ยวตลาดท่าแร่พี่น้องเมื่อนี้ เข้าสู่สกลนครเนาะพี่น้องเนาะ ตำบลท่าแร่ตลาดท่าแร่พายังบ่เคยเข้ามาเที่ยวก็ขอเชิญพี่น้องเข้ามาเบิ่งนำกันว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นขายหยังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงพอได้ขาย
พอได้ขายอยู่
เอาโซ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  มีตาดีดพินสู่ฟังพร้อมพี่น้องเออเป็นตาอ่อนซ้อนขนาดพี่น้อง ม้วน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 พี่น้อง นี่แหละครับผมที่นี่คือบ้านท่าแร่สกลนครเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนซ่อนเสียงพินพี่น้องโอ้ยพ่อค้าแม่ค้ามาขายของมีฮอตน้ำหวานพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง นะครับผมบรรยากาศตลาดบ้านท่าแร่เช้านี้ที่ สกลนครพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องพาพี่น้องเลาะจะหน่อยนะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้แขกมาซื้ออาหารเช้า ครับครับครับ พายามาซื้ออาหารเช้าส้มปลา
ซื้อมาฝากน้อง
โอ้
ส่ง
ครับผม เอาเลาะป้าก่อนเด้อ
ครับผม
ไปเลาะจังหน่อยพี่น้องมาเบิ่ง ตลาดเช้าบ้านทะเลตลาดนัดเนาะพี่น้องเนาะมีแม่ค้ามาเพิ่นมาจาก ทั้งใดบ่ได้แม่ค้าทั้งแมวทั้งใดเพิ่นมาขาย พวกสมุนไพรพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องพวกสมุนไพร ยายขออนุญาตถามเนี่ยมาแต่จังหวัดไหนยาย
อยู่ลาวเวียงจันทน์
โอ้เวียงจันทน์ผู้ยาย โอ้ ยาย
คอยเด้อ
คือเก่งแถวมาข้ามฮอตพังไทยนะ สุดยอดเลยยาย
ข้าตีน้อง
เก่ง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 ยายเก่ง โอ้ยายมาแต่เวียงจันทน์พี่น้อง กำลังเสือโคร่งก็มีพี่น้อง ไปเลาะจังน้อยพี่น้อง
มาต้อมค่ะ
พี่น้องมาเบิ่งพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นขายอาหารเช้าคน
เดี๋ยวลดราคาให้พิเศษครับผม
อาหาร ที่เพิ่นปลูกตาม
เอาไป 140 บาทพ่อดู
ท้องไร่ท้องนา
200พอขาย150
มีอาหารจากธรรมชาติพร้อมพี่น้องมีลูกกบลูกเขียดนำพี่น้อง
เอาแค่ 140 บาท เฮ็ดจากรับมีดบ่พ่อได้แม่ได้อย่าลืมเด้อกรรไกรตัดผ้ากรรไกรตัดผมบ่
สาว ไทยย่อพี่น้องงามหมดพี่น้องสาวไทยย่อ
กรรไกรตัดกระดาษบ่เข่าบ่คมนี่แม่สองมาลัยเราจะ
<laughs> สาวไทยย่อสกลนคร
ปอกผลไม้ตัวนี้ฟักทอง้ปอกเปลือก
โอ ยลูกกบพี่น้องใครเคยกินบ่
จอตาสับปะรดได้พร้อมครับตัวนี้สี่รายการในโตครับผมอยากให้ได้ใส่ครับเอาไปลองใส่เบิ่ง
ผู้สาวบีบหวก
ตัวนี้จำบ่เบิดจำบ่กองแบบนี้
ผู้สาวบีบหวกพี่น้อง
กองมีภาพ
โอ้ยพ่อค้าแม่ค้าทะเลสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ มีหน่อไม้ขายพร้อมพี่น้อง
ค่ะคนก็สวยค่ะ
คนก็สวยนะยายเนาะเอาได้การได้การยายเอา
แค่ตัวละ
ครับผม
150 บาท
ให้ได้ขายดีๆนะยายเด้อ
จ้า
ไปเลาะจักหน่อยพี่น้องเลาะเบิ่งจักหน่อย
เรื่องตัวเราเป็นใจดีด้วย
ตะไคร้5 บาทเด้อ3 กำ10 บาทเด้อว่าจะไคร้3 กำ10เด้อ
ครับ
บ่แม่นร้านนั้นคุณบอก บ่ยังหา บ่ยันมันเป็นร้านข้างในนะร้าน ไป
อันนี้ก็ ขายสมุนไพรพี่น้องนี่ก็ได้สมุนไพรหลายๆพี่น้องนี่
มาเด้อครับเด้อเลือกกันเอาชมกันเบิ่งครับผมชุดน้องชุดหนุ่มชุดลูกชุดหลา
ยาแก้ปวดหัว
ชุดน้อยชุดใหญ่แขนสั้นแขนยาว
กระซ้ายดำ ล่างจืดพี่น้อง
ลดราคากันเลย2ชุด100เดียวชุดละ50 บาทนะครับพี่น้อง
กาวเครือขาวโอ้ยหลายพี่น้องสมุนไพร
ไปกันได้
แล้วเลาะจักหน่อยพี่น้องแล้วเฮาจังสิพาเมือเนาะพี่น้องเนาะว่า มาเลาะเบิ่งรอบนอกไงล่ะพี่น้อง ยายบัวหลวงได้พอแล้วบ่ รอบนอกของตลาดนัดทะเลเนาะพี่น้องเนาะมันขายผลไม้หมักม่วง หมักแงว หมักสลีพี่น้อง โอ้เนื้ออย่างเนาะขออนุญาตถามเนื้องัวบ่ครับนี่
จ้า
เนื้องัวพี่น้องเนื้องัวต้ม ตัวสดตัวต้มเนาะพี่น้องเนาะ
เอ็นแก้วก็มีจ้าเอ็นแก้ว
โอ้เอ็นแก้วก็มีพี่น้องเพิ่นขายของพี่น้องเอาขายดีๆเด้อครับเด้อ
จ้า
ขออนุญาตขออนุญาต แม่ค้าขายผลไม้โอ้แตงโม มักลิ้นจี้พี่น้องเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผมเช้านี้ที่ท่าแร่เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็เป็นตามาเที่ยวอยู่พี่น้องเพราะหยัง อากาศครึ้มดีพี่น้องมันบ่แดดพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี้อากาศเย็นดี โอ้ยผักจากธรรมชาติพี่น้องผักจากธรรมชาติ เอา อันนี้ก็สิเมื่อปะเลยพี่น้อง เป็นได้ได้ขายดี พอได้ขายอยู่ดอกเนาะ
ใส่พุ่นละจะใช้ซิ
แม่นแม่นแม่น อันนี้กับพลเมื่อจักหน่อยพลยังสิไปใช้ซิดก็ได้ อันนี้คือสิรอบบ่ายเนาะเมื่อใช้ซิดเนาะ <laughs> เอาขายดีๆขายดีๆ
มันมาเฮง
ครับครับครับ เอาเช้านี้ก็ขอจบเลยครับเด้อขอขอบคุณครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนะครับเนาะนี่ครับผมเช้านี้ที่ท่าแร่